สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำภาพปกช่อง YouTube กันนะคะ แล้วก็จะสอนใส่ ในช่อง YouTube ของพวกเราด้วยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย แอปพลิเคชันที่จะมาสอนในวันนี้ก็จะเป็นแอป Pixel Lab นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในPlay Store นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทีนี้ให้พวกเรามากดตรงนี้มาที่ Image Size เพื่อเปลี่ยนขนาดภาพนะคะทุกคน คลิกมาตรงนี้ เลือกคำว่า YouTube Channel Banner นะคะ เราก็จะได้ขนาดภาพ 16:9 นะคะทุกคน กดตกลงเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปหาคำว่า From Gallery นะคะ ให้เราเลือกพื้นหลังที่จะเอามาทำภาพหน้าปก YouTube ของเราได้เลยค่ะ เลือกได้แล้วก็ปรับระดับให้ได้ตามที่ต้องการ จากนั้นติ๊กถูกได้เลย ต้องบอกก่อนนะคะว่าภาพตรงที่เห็นนี่คือเวลาเอาไปใส่แล้วอะมันไม่ได้ทั้งหมดนะคะทุกคน มันจะได้แค่เฉพาะตรงกลางนั่นเองนะคะทุกคน มาพอเราได้รูปแล้วเรามาเขียนชื่อช่องกันเลย ให้กดมาที่ตัว A นะคะ จากนั้นให้กดปุ่มดินสอ ก็อันนี้ให้เราลบออกนะคะ แล้วก็เขียนชื่อช่องของเราได้เลย ของเราก็จะเป็น Jinny Top เสร็จแล้วกดโอเคได้เลย ก็จะได้ชื่อช่องมาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนฟอนต์กัน ให้เราเลื่อนไปทางด้านขวานะทุกคน หาคำว่า ฟอนต์นั่นเอง เจอแล้วกดเข้าไปเลย โอเค ฟอนต์ก็จะมีเยอะมากๆเลยให้เราเลือกนะคะ เราสามารถดูข้างบนได้ด้วยว่ามันเป็นตัวยังไง พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็ติ๊กโอเคได้เลย นี่ก็จะเป็นฟอนต์หนังสือที่เราเลือกนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปหาคำว่าสีนะทุกคน พอคลิกเข้ามาแล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราจะเอาสียังไงแบบไหน พอเลือกเสร็จแล้วเราให้เราติ๊กถูกได้เลย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาตรง background นะคะ อันนี้ทุกคนจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยลองเล่นลองทำกันดู เผื่อชอบ ใครชอบก็ใส่ค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ทีนี้เรามาหาขอบตัวหนังสือกัน คลิกเข้ามาแล้วคลิกเปิดตรงนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกขอบของตัวหนังสือได้เลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลย เลือกเสร็จให้กดติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วก็จะลากมากองไว้ตรงกลางก่อน ทีนี้จะพาไปดูรูปกับตัวหนังสือที่เราทำพออยู่ในปก YouTube แล้วเนี่ยมันจะเห็นเท่าไหร่ ให้เรากดสี่เหลี่ยมตรงนี้ จากนั้นกดมาข้างล่างตรงนี้ กดกลับตรงนี้1ครั้ง มันจะขึ้นเลขมาแบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเลขข้างบนเนี่ยเป็นเลข5นะคะ เลขข้างล่างให้เป็นเลข4 จากนั้นกดตกลงนะคะ ก็จะได้ตารางมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแตะตรงนี้ แล้วมันขึ้นสีแสดงว่ามันสามารถลากได้นะทุกคน ให้เรากดตรงนี้1ครั้งเพื่อล็อกไว้นะ ทีนี้รูปปก YouTube ที่เราทำกันมานะคะ คือมันจะเห็นแค่นี้นะคะทุกคน แค่ในกรอบแดงๆแค่นี้เลย
มาเดี๋ยวเราจะย้ายตัวหนังสือให้มันเข้าอยู่ในพอดีกรอบนะคะทุกคน ใครที่ต้องการพิมพ์ตัวหนังสือเพิ่มให้เราแตะมาที่ตรงนี้ ก็จะได้ช่องเขียนหนังสือเพิ่มแบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลบออกนะคะ แล้วเราก็จะเขียนว่า thank you for subscribe เสร็จแล้วก็กดโอเค ก็จะได้มาแบบนี้ แล้วเราก็ปรับขนาดให้พอดี เสร็จแล้วก็จะไปเลือกฟอนต์เหมือนเดิมนะคะ เลือกเสร็จก็กดโอเค ทีนี้เราก็จะมาเลือกสี เลือกเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วก็จะมาใส่ background สักหน่อย เลือกเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลย เสร็จแล้วก็ลากให้เข้ากรอบพอดีนะคะ ตรวจสอบรูปกับตัวหนังสือนะคะว่าอยู่ในกรอบพอดีไหม เสร็จแล้วก็เซฟได้เลย กดมาข้างบนตรงนี้ กดตรงนี้ กด Save to Gallery เสร็จแล้วรูปของเราก็จะอยู่ใน Gallery อัลบั้มภาพนะคะ แบบนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปใส่ใน YouTube กัน ให้ทุกคนเข้ามาใน YouTube นะคะ จากนั้นกดคำว่าดูช่องนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดมาตรงรูปดินสอ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ สังเกตดูหน้าปกช่องของเราก็ยังไม่มีรูปเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน กดตรงรูปกล้องตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกจากรูปภาพของคุณ มันก็จะลิงก์ไปยังอัลบั้มนะคะ เราก็เลือกรูปที่เราทำไว้มาได้เลยค่ะ ขนาดรูปก็จะเล็กๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นให้เรานะคะใช้นิ้วย่อนะคะ โอเค เราก็จะย่อให้พอดีนะคะ แล้วเราก็เช็คนะคะ รูปที่เราทำทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ กดกลับออกไปอีกหนึ่งครั้ง โอเค หน้าปกช่อง YouTube ของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสอนทำหน้าปกช่อง YouTube ของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ